ครับสำหรับกล่องควบคุมการทำงานของเครื่องนะครับ ส่วนแรกจะเป็นการควบคุมความเร็วของมอเตอร์ในการหมุนหม้อคั่วนะครับ ตัวนี้จะเป็น อนาล็อกสำหรับบอกอุณหภูมิของเครื่องครับ ตัวนี้จะเป็นจอแสดงผลสำหรับควบคุมเครื่องในต่างๆครับ ครับในจุดแรกตรงนี้นะครับ จะเป็น ตัวเปิดปิดมอเตอร์สำหรับให้หมุนหรือหยุดครับ อันนี้คือการเปิดเครื่องนะครับ ส่วนตัวนี้คือการเปิดฮีเตอร์ครับ เมื่อเปิดฮีเตอร์แล้ว หน้าจออุณหภูมิแสดงผลขึ้นมาครับ จอข้างบนจะเป็นอุณหภูมิณเวลานั้นครับ real time ส่วนด้านล่างจะเป็นตัวตั้งอุณหภูมิครับ ตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ 95 องศาครับ สามารถตั้งได้ที่กดเซต แล้วก็ เพิ่มและลดครับ แล้วกดเซตอีกรอบ เป็นการตั้งอุณหภูมิครับ ต่อมาตัวนี้นะครับจะเป็นการยกถังนะครับ ตัวนี้ ครับเมื่อกด off ถังจะลงครับ ผมก็เป็น ส่วนของตัวฮีเตอร์ครับ เมื่อกด on ฮีเตอร์จะเลื่อนขึ้นครับ และกด off ฮีเตอร์ก็จะ เลื่อนลง ครับผม ต่อไปจะเป็นการ สอนวิธีการใช้ระบบ auto ของเครื่องนะครับ เป็นการตั้งเวลา กดที่ปุ่ม manual ให้เปลี่ยนเป็น auto นะครับ แล้วก็กดที่ปุ่มมอนิเตอร์ ปุ่มบนนี้ ตรงนี้จะเป็นตัวตั้งเวลาครับ ตัวนี้เป็นตัวนับถอยหลัง ตั้งเวลาเราคลิกไปที่ตั้งเวลาครับ เราจะตั้งไว้ที่ 120 ก็คือวินาทีนะครับ เป็นหน่วยเป็นวินาที แล้วก็กด ตรงนี้นะครับ ตรงให้เครื่องทำงาน แล้วเครื่องก็จะเริ่มทำงานนับถอยหลัง ครับผม เมื่อถึงเวลาแล้วเครื่องจะ ทำงาน auto โดยการ เอา ฮีเตอร์ลงแล้วก็ยกถังคั่วขึ้น เมื่อคั่วเสร็จแล้วก็มี alarm เตือนครับผม